ช้ที่ล้างหน้าแบบมี salicylic acid ทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอนก็ใช้ retinoid หรือว่าทำ skin cycling อยู่ด้วย แบบนี้จะเป็นไรไหมคะคือต้องบอกก่อนว่าไปได้รับคำถามนี้บ่อยมากเกือบจะตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ตอบไปบ้างแล้วนะว่าควรจะทำยังไง แต่ว่าไปฟังคุณหมอผิวหนังบอกกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วอะควรใช้ไหมหรือว่าต้องหยุดใช้
Which is 14 times a week. And that is a lot of times, a lot of times to knock on your skin barrier and say, "Hello, I'd like to do some damage here."
เป็นคลิปที่คุณหมอเดรนะคะสติชกับน้องนาตาลีนะคะ เป็น creator คนหนึ่งเปิดตัวมาก็แรงเลยบอกว่ารู้กันหรือเปล่าที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย การใช้ที่ล้างหน้า salicylic acid ทุกวันเช้าเย็น แปลว่าสัปดาห์หนึ่งอะเราผลัดเซลล์ผิวทั้งหมด 14 ครั้ง แปลว่าทุกครั้งที่เราล้างหน้า มันเหมือน salicylic acid เหมือนที่ล้างหน้า มาเคาะประตูผิวแล้วบอกว่า ฉันกำลังจะทำลายผิวเธอแล้วนะ
However, what works for one person will not work for another. In many cases, people can tolerate using a salicylic acid
คุณหมอเดรอธิบายแบบนี้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องนะการที่น้องนาตาลีออกมาบอกว่า ทุกคนควรมีความเข้าใจเรื่องสารผลัดเซลล์นะ ว่ามันใช้เยอะมันไม่ดีมันทำลาย skin barrier แต่คุณหมอก็พูดต่อค่ะว่าแต่ละคนนะมันมีการตอบสนองต่อสารแต่ละอย่างไม่เท่ากันค่ะ บางคนนะสามารถใช้ตัวนี้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอน ตัวที่ผิวไม่มีปัญหาอะไรเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวอะสามารถใช้ได้แบบชิลมาก แต่ในบางคนนะคะที่ใช้สารผลัดเซลล์เยอะขนาดเนี้ยแน่นอนว่าผิวจะแสบแห้งลอกออกมาเลยชัดเจนตั้งแต่สัปดาห์แรกหรือแม้กระทั่งคนที่ใช้ยาสิวหรือว่า retinoid อยู่อะค่ะ พอใช้คู่กับตัวเนี้ยอาจจะมีผลทำให้หน้าลอกหน้าแดงได้ เพราะว่ายาสิวมันก็ผลัดเซลล์เยอะอยู่แล้วใช่ไหม
So what worked for us at one point in our lives may not work at another point. Things change in our skin with age, with changes in environment.
หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะที่ใช้ได้ดีมาตลอดสูตรเดิมนี่แหละ แต่พอสภาวะอากาศมันเปลี่ยนอากาศแห้งลงหรือแม้กระทั่งเราแก่ขึ้นอายุเยอะขึ้นนะคะ ก็มีผลทำให้การใช้ได้ของเรามันเปลี่ยนไปก็คือจากที่เคยใช้ดีอ่ะอาจจะกลายเป็นผิวทนไม่ได้แล้วแสบลอกทีหลังหลังจากใช้มาหลายปีแล้วก็ได้ ดังนั้นวิธีการดูว่าเราควรใช้หรือไม่ควรใช้อะค่ะ ให้ขึ้นกับสภาพผิวเป็นหลักเลยว่าถ้าลองใช้แล้วผิวมันดี ไม่มีสภาวะแสบลอกแถมหน้าหายมันคุมสิวได้ดี ควรใช้ต่อค่ะ แต่ถ้าใครใช้แล้วยิ่งแสบยิ่งแดงยิ่งลอกมีภาวะผิวที่ดูก็รู้ว่า skin barrier มัน damage หรือว่าโครงสร้างผิวมันโดนทำลายไปเรื่อยๆค่ะ ก็ควรหยุดควรเปลี่ยนนะ หรืออาจจะใช้แค่ตอนเย็นก็ได้ เพราะตอนเช้าอ่ะใช้แบบ gentle แบบสูตรที่ไม่มีสารผลัดเซลล์แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เช้าเย็นสูตรเดียวกันก็ได้นะ